ดูจากคมด้านข้างมันจะมันจะทำให้กัดเนื้อไม้ แล้วก็ การผลักขี้ขึ้นด้านบนนั้นให้มันเร็วขึ้น
สวัสดีนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมได้ไปงานเปิดตัวสินค้าของ
ลองแล้วความอ่า
Bosch มานะครับที่จัดที่กรุงเทพครับแล้วได้ไปทดสอบตัวดอกเจาะใบพายของ
อันนี้สิบเก้ามิล
Bosch มานะครับเปรียบเทียบกับดอกเจาะทั่วไปที่เคยใช้งานนะครับแล้วทำให้รู้สึกว่าดอกเจาะใบพายของ Bosch ตัวนี้นะครับเป็นดอกเจาะที่สามารถเจาะไม้เนี่ยได้ดีมากๆแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับใครที่มีงานไม้แล้วใช้ดอกเจาะใบพายบ่อยๆ ซึ่งดอกนี้เนี่ยจะทำให้การทำงานของเราเนี่ย
ใช่เหรอ
ง่ายแล้วก็รวดเร็วอย่างมากเลยครับ
อ่าโอเค Expert Bosch
เดี๋ยวลองดูในคลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผม ใช้เจาะที่งานครับ
โอ้โคตรต่างเลยเฮ้ยอันนี้
ผมให้เจาะไม่เกินสามวิครับพวกนี้พวกนี้สิบกว่าหมดอ่ะ
อันนี้แปลกใจเลยนะ ไม่ ปกติผมใช้งี้มันก็ก็เจาะเข้านะทำไมตัวนี้ไม่เข้างง
อ่า คือ ถ้าตัวนี้เจาะเจาะเข้าตัวนี้ไม่ต้องถามถึงไม่เกินสามวิ
นะครับขอขอลอง
ทุกดอก
หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ดอกเจาะของ
นี่ขนาดดอกเบอร์ยี่ห้านะนี่
Bosch นะครับ
นี่ดอกยี่ห้านะนั่นดอกยี่เก้า
ถึงซึ่งมันเห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจนนะ ผมก็คิดว่า เอ๊ะ เขาเอาดอกไอ้ที่เอามาให้ทดลองเนี่ย ดอกที่ไม่ใช่ของ Bosch นะครับ เอาไปทำให้มันสึกหรือเปล่าหรือว่าเอาไปถูกใช้งานมาแล้วหรือเปล่านะครับ
ออกแรงเยอะด้วย อันนี้ไฟแต่ไม่ไหม้เลย
ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับ ก็เป็นดอกปกติเลย เป็นดอกใหม่ๆนะครับ ที่เขาเอามาให้ทดสอบ
ลูกค้า
แต่ว่าจากของ Bosch เนี่ยเขามีคุณสมบัติแล้วก็มีการดีไซน์มาสำหรับในการเจาะไม้จริงๆครับโดยในวันนี้ผมก็ได้ดอกเซตนี้นะครับมาที่บ้านด้วยนะครับ มีทั้งหมด หก ดอกนะครับ ตั้งแต่ดอกขนาด สิบหก มิล สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบสอง นะครับ พร้อมเขาจะมีก้านต่อยาวมาให้ด้วยนะ ดอกนี้นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณสัก แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ผมคิดว่าไม่แพงเลยนะครับ กับประสิทธิภาพแล้วก็คุณสมบัติของเขานะครับ ส่วนรูปทรงแล้วก็การดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะดีไซน์แตกต่างไปจากดอกใบพายทั่วทั่วไปนะครับ ที่ผมเคยใช้งานนะ จะเห็นว่าตัวด้านข้างเขาเนี่ยก็จะทำมาเป็น โค้งๆนะครับ แล้วก็มีคมด้านข้างด้วยนะครับ ส่วนบริเวณตรงปลายของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นเกลียวนะ ผมก็คิดว่าไอ้ตรงเกลียวเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้มันเจาะได้รวดเร็วด้วยนะครับ แต่ถ้ามันไม่คมจริงนะ มันก็จะทำให้เจาะไม่เข้าเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เลยจะเอามาทดสอบให้ดูนะ ตัวนี้ก็คือผมใช้เป็น ดอกเจาะตัวขนาดใบดอก สามสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นดอกเจาะใบพาย แบบปกติเลยที่เคยใช้นะครับแต่ต้องบอกว่าดอกนี้ผมเคยใช้งานไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ไม้มันแข็งไปหรือเปล่า หรือว่าดอกผมถูกใช้งานมาแล้ว มันก็เลยเจาะไม่เข้า ก็เลยลองเอาตัวดอก สามสิบสอง ของ Bosch เนี่ยมาลองเจาะบ้างนะครับ ซึ่งดอกของ Bosch เป็นดอกใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถเจาะเข้าได้อย่างแบบง่ายเลยนะครับ ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดจากว่าไอ้ดอกตัวใบพายที่ผมใช้ดอกแรกอ่ะมันเป็นดอกที่ผมถูกใช้งานมาแล้วมันอาจจะสึกหรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยไปหาดอกใหม่มาซึ่งเป็นดอกขนาดยี่สิบสองมิลนะครับ ซึ่งเป็นดอกใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ดอกใหม่ไม่ถูกใช้งานเลยนะครับจะเห็นว่ามันสามารถเจาะเข้า ตรงนี้นะครับผมลองจับเวลาดูนะครับ ในการเจาะด้วยดอกใบพายปกติเนี่ยจะอยู่สักประมาณแปดวินาที แรงกดต่างๆที่ผมใช้ในการทดสอบนะครับก็จะเท่าๆกันเลยนะของ Bosch จริงๆผมแทบไม่ได้กดเลยเพราะว่าตัวดอกเขาเนี่ยจะดึงเข้าไปเจาะเองเลยนะครับเพราะเขามีเกลียวอยู่ด้านปลายผมลองจับเวลาดูเนี่ยไม่เกินสองวินาทีต่อรูนะครับสำหรับดอกเจาะของ Bosch ดังนั้นเนี่ยใครที่มีงานเกี่ยวกับงานเจาะที่ใช้ดอกใบพายบ่อยๆนะครับหรือว่าใช้ เป็นโครงสร้างไม้แล้วก็ต้องมีการเจาะไม้เพื่อ ร้อยพวกสายไฟหรือว่าร้อยท่ออะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าดอกนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการใช้งานได้เลยนะครับเขามีก้านต่อมาให้ด้วยสำหรับใครที่มีการเจาะลึกๆนะตัวนี้ก็ใส่ก้านต่อไปเนี่ยก็จะยาวได้สักประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้นะเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ สำหรับในการรีวิวนะครับดอกเจาะใบพายของ Bosch ในวันนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเป็นการมาแนะนำเฉยๆว่ามีดอกเจาะใบพายที่สามารถเจาะไม้ได้อย่าง ง่ายแล้วก็รวดเร็วอยู่นะครับของ Bosch ตัวนี้นะเผื่อใครใช้งานบ่อยๆก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้นะครับแล้วก็ราคาเขาผมถือว่าไม่แพงเลยหกดอกพร้อมก้านต่อเนี่ยตกประมาณแล้ว ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะหารเฉลี่ยแล้วตกดอกหนึ่งก็ประมาณร้อยหน่อยๆผมว่า ถูกมากเลยนะครับกับประสิทธิภาพที่เขาทำได้นะครับดังนั้นใครสนใจก็ลองดูได้นะครับใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลไว้ให้นะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปเต็มสำหรับการไปงานของ Bosch นะครับที่ผมจะเอามาฝากกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ